การสร้างรูปหมีด้วยโปรแกรม PowerPoint การสร้างรูปหมีด้วยโปรแกรม PowerPoint เลือกเมนูแทรก รูปร่าง วงรี วาดรูปให้ออกเป็นวงกลมเพื่อสร้างหน้าหมี ปรับขนาดให้ได้สัดส่วนพอประมาณ เติมสีรูปร่าง ให้เป็นโทนสีน้ำตาลออกส้ม เปลี่ยนสีเส้นขอบรูปร่างเป็นสีดำ แทรกวงรีเพิ่ม เพื่อสร้างเป็นหู โดยให้มีขนาดวงกลมเล็กกว่ารูปแรก เปลี่ยนสี โดยการเติมสีรูปร่างภายใน และเปลี่ยนสีเส้นขอบเป็นสีดำ การทำรูปร่างสองรูปให้มีขนาดเท่ากันทำได้โดยการคัดลอก เลือกเมนูหน้าแรก คัดลอก วาง ย้ายรูปร่างไปในตำแหน่งที่ต้องการ เพื่อทำเป็นหูอีกหนึ่งข้าง จัดลำดับรูปร่างใหม่ โดยให้หูทั้งสองข้าง ไปอยู่ด้านหลัง ใช้การจัดลำดับ ดังภาพ วาดตาโดยการใช้รูปร่างวงรี วาดให้มีขนาดเป็นวงกลมพอประมาณ เปลี่ยนสี โดยการเติมสีรูปร่างให้เป็นสีดำ วางตาในตำแหน่งที่หน้าของหมี คัดลอกรูปร่างวงกลม เพื่อให้ได้ขนาดตาที่มีขนาดเท่ากัน จากนั้นสร้างในตาขาวโดยการแทรกรูปร่างวงรีเข้ามาอีก วางไว้ในพื้นที่ตาสีดำ เติมสีรูปร่างเป็นสีขาว เส้นขอบรูปร่างจะใช้เป็นสีดำหรือเลือกไม่เติมก็ได้ คัดลอกรูปวงกลมสีขาว โดยวิธีการเดิม ย้ายไปวางในตำแหน่งของพื้นที่ตาดำอีกหนึ่งข้าง วาดจมูก โดยการแทรก รูปร่าง สามเหลี่ยม วาดรูปสามเหลี่ยมให้เป็นจมูก หมุนสามเหลี่ยมให้ปลายแหลมชี้ลงด้านล่าง เพื่อทำเป็นจมูก สาเหตุที่ใช้สามเหลี่ยมเนื่องจากสามารถเติมสีภายในได้ เปลี่ยนสีของจมูกให้เป็นสีดำ พร้อมทั้งเส้นกรอบให้เป็นสีดำ หากใช้เส้นตรงประกบกันสามเส้น แล้วทำการจัดกลุ่มรูปร่างจะไม่สามารถเติมสีภายในได้ วาดปากของหมี โดยใช้เส้นโค้ง กะขนาดให้ได้พอประมาณ เปลี่ยนสีเส้นกรอบของเส้นโค้งให้เป็นสีดำ ปรับขนาดของเส้นให้มีขนาดหนาขึ้น เล็กน้อย หมุนเส้นโค้ง ให้มีลักษณะเป็นดังภาพ ย้ายเส้นโค้งไปวางในตำแหน่ง จมูก ขยับให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการ คัดลอกเส้นโค้ง แล้วกลับด้าน โดยการเลือกดังภาพ ปรับตำแหน่งดูให้พอสวยงาม จะได้รูปร่างหน้าหมีตามที่ต้องการแล้ว จากนั้นจัดกลุ่มวัตถุทั้งหมดให้เป็นชิ้นเดียวกัน โดยการคลิกเลือกเหนือบริเวณรูปร่างทั้งหมด ลากคลุมรูปร่างทั้งหมด สังเกตให้มีการเลือกวัตถุทั้งหมดจนครบ เลือกเมนูเครื่องมือการวาด จัดกลุ่ม รูปร่างทั้งหมดจะรวมกันเป็นวัตถุชิ้นเดียว ดังภาพ สามารถปรับขนาด หรือเคลื่อนย้ายไปในตำแหน่งที่ต้องการได้
นี่ปิดเลย ปิดหางออกมาเลย พอปิดได้ปุ๊บเราก็ดึงไอ้ตัวที่เราปิดแล้วลงเข้าไปข้างในปึ๊บเอานี่ ดึงเข้ามาค่ะ